มาฮอดมาถึงพ่อใหญ่บุญยังฟาร์มแพะ เจ้าของหน้าน้ำ ฉายาพ่อใหญ่บอกเลขบ่ถืก พ่อใหญ่บุญยัง สวัสดีครับ โอ้ บ่พ้อกันดน เป็นจั่งใด สำบายดี
สบายดี อยู่ดีมีแฮง
เป็นจั่งใดพี่น้องให้ถามข่าวถามคราวว่าเฒ่า ตามให้แหน่ เฒ่าพ่อใหญ่บอกเลขบ่ถืกนี่ ในงวดวันที่ 16 นี่
ก่อนหวยออก 1 วันนะ เพราะว่าวันที่ 16 จะไม่ปล่อย ปล่อยแค่วันที่ 15 ทั้งวันเลยถึง 6 ทุ่ม
แล้วสิมาปล่อยอิหยังสิก่อนมื้อเลขออกหนึ่งมื้อ เจ้าถ่าลอกเขาติ
แม่นอีหลี
ฮะ ฮะ พ่อใหญ่บุญยังถ่าลอกเขาติ
บ่ได้ลอก บ่ได้ลอก บ่มีแนวทางผู้ใด แนวทางคนเดียวเลย
เอ้า
บ่มีช่องอันใดอีก
เอาแล้วแนวทางคนเดียว
มีแต่ช่องคนกับช้างเท่านั้นที่ฮู้เลขตัวนี้
เอาแล้วก็คันว่าได้มาแล้ว คือบ่บอกพี่บอกน้อง
มันบ่ทันได้ฮอดมื้อนั้น
บ่ทันได้ไปลอกเขา
บ่ได้ลอก อาจารย์เนี่ยคืออาจารย์เดียวคนเดียวนี่แหละ คืออาจารย์คนเดียวที่เคยบอกถืกสามตัวตรงนี่แหละ เคยบอกถืกผิดแต้มเดียวนี่แหละ แล้วก็วังตอนอยู่ ตอนไอ้ 36 นั่นแหละ ครับ อยู่หน้าคอกแพะนั่นก็ถืกเด้ แต่ว่าคนกับช้างบ่มา
งวด 36
แม่น
งวด 36 อ่ะ
แม่นนั่นน่ะ อยู่หน้าคอกแพะน่ะ แต่ว่าคนกับช้างบ่มา
เอาพี่น้องเพิ่นให้มาต่อมาถามแล้วก็คือว่า ตามเก่าก็คือว่านัดวันที่ 15
15 ถึง 6 ทุ่มเลย จากทั้งวันเลยถึง 6 ทุ่มเลย พอจากตี 1 ปุ๊บ ก็ทำตามแนวทางของอาจารย์เพิ่นปล่อยมาเนาะ เพิ่นก็ต้องอยู่ในโอวาทของเขานะ ต้องอยู่ในโอวาทของเขา
แล้วมันมีที่ไปที่มาบ่ มันเป็นตัวเลขคำนวณ หรือว่ามันเป็นตัวเลขแบบใด หรือมันเป็นลักษณะแบบใด จั่งใดต้องรอมื้อนั้น หรือเป็นเลขสูตร หรือเป็นเลขนิมิต เป็นเลขความฝัน หรือเป็นเลขไสยเวทที่เฮ็ดนำต้นไม้ หรือว่าขอนำศาลเจ้าที่เจ้าภูมิบ่ หรือจั่งใด เว้าพี่น้องฟังแหน่ เผื่อพี่น้องเพิ่นถามอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือต้องรอวันที่ 14 ก็บ่ได้เด้ วันที่ 15 คือปล่อยมื้อเดียว โตเดียวกันทั่วประเทศ หางเดียว หางเดียวเลย สามตัวบนสองตัวล่าง หางเดียวเลย แต่ก็บ่มีตัวอื่น ผิดถืกขึ้นแต้มลงแต้มก็อันนี้บ่ฮู้ บนคูณล่างเอา สามตัวบนก็คือสามตัวบน สองตัวล่างก็คูณบนคูณล่างเอา ภายในสามตัวทั้งเทิงเนี่ย มันจะผิดแต้มหนึ่ง ลงแต้มหนึ่ง แต่ว่าทั้งหน้าทั้งหลังนี่บ่ฮู้
ครับ
บ่สามารถจะบอกได้ พอบอกมาปุ๊บเขาจะเป็นมุสาเลย
ครับ
เพราะเขาถือศีล มันจะผิดศีลของเขาไง เขาถือศีลเคร่ง
เว้าความแม่นก็คือว่าตัวเลขตัวนี้บ่แม่นสูตรคำนวณ
แม่น แล้วก็มีอาจารย์เดียวนี่แหละที่บอกแบบนี้
ครับ
คือเอาวัตถุโบราณ จะเอาของสำริดเนาะ สำริดที่ได้มาจากขุดจากดิน คือมันเป็นของเก่าของโบราณ จะประมาณ 1,000 กว่าปี
ของผีเหรอ ว่าง่ายซะไป
เออ แม่น
ของภูมิเจ้าที่เจ้าฐานของอันนี้เพิ่น เฮาต้องมีพิธีเฮ็ด
ไปตำหนักเทพนารายณ์ อันนี้เป็นสำนักของเทพนารายณ์เนาะ
อ้าว แล้วเว้าเอ่ยชื่อเพิ่นมา เพิ่นก็สิบ่ว่าอีกตินี่
เทพนารายณ์ บ่ว่า บ่ว่า ขอว่าเทพนารายณ์มันมีหลาย โอ้ หลายตำหนัก
อ่ะ ใบ้ๆ ให้เนาะ
เออ เทพนารายณ์ แต่ว่าวันที่ 15 เนาะ
ครับ
แต่ 14 บ่แม่นเด้ คือ 15 จากตี จากตี 1 ของวันที่ 15 ถึง 6 ทุ่ม
ได้เลย
ของวันที่ 15 โอเค
แต่ผมมาถามยามใดก็สิได้ภายในวันที่ 15 นั่นละ
แม่น เฉพาะวันที่ 15 วันเดียว คือปล่อยวันเดียวหางเดียว ทั่วประเทศ
ทั่วโลก
เฉพาะประเทศ บ่แม่นทั่วโลก เฉพาะประเทศไทย เฉพาะเลข
รัฐบาลไทย
บ่แม่นเลขลาว บ่แม่นเลขอิหยังทั้งนั้น เออ เป็นเลขที่เพิ่นเคยบอกถืกมา แต่ว่ามันถืกงวดหนึ่งสองงวด แต่คนกับช้างบ่มาติดต่อต่อเนื่อง
ครับ มันมาบ่ได้ มันมาบ่ทัน มัน
เออ เห็นอยู่ได้วันนั้นเห็นอยู่นะ
ครับ
เห็น
เห็นอยู่ไสบ่มึง
เออ เห็นของคนที่ขี่รถเก๋งมาปุ๊บ
ครับ
เห็นไพ่ผายแดงๆ นี่ เอกลักษณ์ของเขานี่ไป คนกับช้างตัวเล็กเลย
เอ้า
นำคนเห็น เห็น
เอ้า
งวด เอฟซี สองงวดที่แล้ว งวดตอน 36 นั่นแหละ
ตาเสียดายเนาะ 36 นั่น
งวดตอน 36 นะ
ครับ
งวดนั่นแหละ เห็นแล้ว แต่ว่าเลขอันนั้นน่ะ ไม่ได้บอกตัวนี้
ครับ
เออ ไม่ได้บอก 36
อ๋อ แสดงว่าวันที่ 15 ก็กดไลค์กดรอ
ก็ต้องรอเนาะ เพราะว่าอันนี้ต้องอยู่ในโอวาทของอาจารย์ คือเคารพกฎกติกาอย่างเคร่งครัด
ครับ
ถ้าเขาจะบอกตรงๆ มาเลย มันผิดศีลของเขาไง
ครับ
แต่ก็จะขึ้นก็ไม่โดด ไม่นั่นหรอก แค่แต้มเดียว ขึ้นแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง หรือว่าบนคูณล่าง บนคูณล่างก็ได้ เฉพาะบอกเลขบนก็บ่เน้น เลขล่างก็บ่เน้น
ครับ
ให้บนคูณล่างเอา
ครับ
ไปกลับนำเด้
ครับ
ไปกลับบนคูณล่าง แต่สามตัวบนเนี่ย มันจะเข้าสองตัวงวดเนี่ย เข้าสองตัว ก็ต้องรอดูว่ามันจะเข้าตัวไหน
มั่นใจเลย
ตัวหน้าหรือตัวหลัง ไปในสามตัว
ครับ
เข้าสองผิดหนึ่ง
ครับ แสดงว่าให้พี่น้องเฮาในวันที่ 15 สิงหาคม
ก็
กดไลค์กดรอ
เช่นเคยเนาะ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องเอฟซี ผู้ที่ติดตามคนเลี้ยงแพะมาตลอด ก็ต้องขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกนาม คนงามน้ำใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญ คนกับช้างก็มาเอาแนวทางจากนี้ไปก็รอวันที่ 15 พิมพ์รอเลยเด้อ อ่ะ โอเคเนาะ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
กดไลค์กดรอเด้อพี่น้องนะครับ จะได้ก็ตามต่อนะครับ สำหรับแนวทางพ่อบุญยังฟาร์มแพะนะครับ ฉายาบอกเลขบ่เคยถืกจักเทื่อ แต่ว่าสว่าเพิ่นบอก 35 ก็ออก 36 ก็ออก บอก 93 ก็ออก 39 จังซี่นะครับ ก็เลยใส่ฉายาเพิ่นแบบนี้นะครับ พ่อบุญยังฟาร์มแพะ กดไลค์กดรอในงวดวันที่ 15 ที่เพิ่นสิปล่อย 16 ของงวดนะครับ วันที่
15 สิงหาคมงวดนี้
ครับผม
การันตี
การันตีมั่นใจครับ คนละไลค์คนละแชร์เด้อ 15 มีนัด พ่อใหญ่บุญยัง
เช่นเคย คนเลี้ยงแพะเช่นเคย
เป็นโสดบ่นี่
เป็น
โสดบ่นี่
เป็นคน
โสดบ่นี่
เป็นลาย โสดตอนกลางวัน กลางคืนไม่ค่อยโสดเท่าไหร่
เฮ้ย เอา กดไลค์กดรอครับ